สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามารับชมนะครับ ก็ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องตกปลาของเรานะครับ BY FISHING ถือคันพักผ่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับ มา ตกชิงหลิวเหมือนเดิมนะครับ มาจองทุนเหมือนเดิมนะครับ หมายของเราวันนี้ก็ยังคงเป็นหมายคลอง13เหมือนเดิมนะครับ สภาพหมายของเราวันนี้นะครับ อากาศก็ค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับ น้ำก็นิ่งนะครับ ร้อนอบอ้าวเลยครับวันนี้ ก็ต้องขออภัยในเสียงรถที่ดังด้วยนะครับ เนื่องจากว่าอยู่ ติดกับถนนเลยนะครับ ระยะคันที่ใช้นะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นระยะ 3.9 เหมือนเดิมนะครับ ก็จะตก แบบ balance แต่2ตะขอนะครับ ขนาดตะขอ 0.8 นะครับ สาย main นะครับ สาย main 10 ปอนด์นะครับชิ่งหน้า 8 ปอนด์นะครับ เหยื่อของเรานะครับ ก็ยังคงเป็นเหยื่อตัวเดิมนะครับ ขนมปังเรามะขวิดนะครับ แต่สำหรับวันนี้ก็จะมีพิเศษ ขึ้นมานะครับ ก็ จะ ผสม น้ำหมัก ที่ผมทำไว้นะครับ น้ำหมักผลไม้ที่ผมทำไว้ก็ลงคลิปไปในคราวที่แล้วแล้วนะครับ แล้วก็มีชิ้นเกี่ยวเป็นขนมปังแผ่นนะครับ วันนี้เหมือนเดิมครับ ก็ออกมาค่อนข้างที่จะสายแล้วนะครับ ก็ 10:22แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ตัวไหมนะครับ แล้วก็เหยื่อของเราจะทำงานไหมนะครับ วันนี้ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับเหยื่อและก็อุปกรณ์ของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะว่าวันนี้ น้ำหมัก ผลไม้ที่ผมทำไว้แล้วก็ การตก balance แต่ของผมวันนี้จะหมานไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันนะครับ เพื่อไม่การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มตกปลาเลยครับผม ไปกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดู หมายแรกกันเลยครับผม ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ ไปเลยครับผม มาแล้วครับผม ปลาตัวแรกแล้วครับ ตะเพียนน้อยครับผม เก็บไว้ก่อนครับ นี่ มาแล้วครับปลาหมาของเรา ไว้ก่อนครับผม ครับเดี๋ยวเรา ไปดูตัวต่อไปเลยครับผมไปเลยครับ อุ้ย มาแล้วครับผม มาเร็วเลยครับตัวที่สอง โอ้ ลากปื๊ดลงไปเลยครับนี่ ไปต่อเลยครับผม ยังไงครับ โอ้ย ลงไปกินครับสายขาวครับวันนี้เข้าครับ โอ้ย มีทั้งเล็กใหญ่แล้วผมนี่ครับ เก็บไว้นับแต้มครับ ต่อแล้วผม อุ้ยโอ้ มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม อุ้ย โอ้โห ตะเพียนไซส์ดีเลยครับ อุ้ย นี่ครับผมสุดยอดมากครับ <laughs> ตะเพียนเข้ารัวๆเลยครับตอนนี้ แต่ว่าจะเป็นตะเพียนน้อยนะครับไซส์ทอดกรอบครับผม ไปต่อเลยครับ อุ้ย อุ้ยปลาตะเพียนใหญ่ครับท่านผู้ชมตักก่อนครับตักก่อน โอ้ เดี๋ยว โอ้ย ตะเพียนใหญ่ครับ เดี๋ยว มา มาจากไหนครับเนี่ย อุ้ย โอ้ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม อุ้ยตะเพียนใหญ่ครับ อุ้ยมาจากไหนครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยว อุ้ย ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นท่านใจเย็น แบบนี้ครับท่านผู้ชม ตะเพียนใหญ่ครับโอ้ยมาจากไหนครับเนี่ย <laughs> โอ้ยเดี๋ยวให้ดูครับท่านผู้ชม อุ้ย อุ้ย ดูไซส์ครับท่านผู้ชม โอ้โห เอฟเลยครับตัวนี้ สุดยอดมากครับ <laughs> นี่ครับโอ้โห เด็ดเลยครับ <laughs> มาแล้ววันนี้นึกว่าจะ สับแต่ตัวเล็กๆครับวันนี้ ตัวใหญ่ก็มาครับ ไปต่อเลยครับผม โอ้ มาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ยนี่ครับ ตะเพียนครับผม นี่ครับ ต่อเลยครับ ยังไงครับ ปลาอะไรไม่รู้ครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ตะเพียนใหญ่ครับเฮ้ยไม่ใช่โอ้โหปลากระมังใหญ่ครับผม โอ้ โห กระมังใหญ่ครับ อุ้ย ใส่เอฟเลยครับตัวนี้หลุดพอดีครับผม อุ้ย ไปกันครับเนี่ย อ๋อ ขอปลดตะขอก่อนครับแป๊บนึงครับ ขอติดสวิง อุ้ย นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม โอ้สุดยอดมากครับ กำลังใหญ่ครับผม มาจากไหนไม่รู้ครับ ตัวแรกของวันนี้นะครับนอกจากปลาตะเพียนครับ อีกสัก ตัวสองตัวก่อนครับก่อนเก็บของกลับบ้านนะผม ไปลุ้นกันต่อเลยครับ โอ้ยโอ้ย มาแล้วครับท่านผู้ชม อุ้ย ตะเพียนใหญ่ครับผม ก็ถือว่าไซส์ดีเลยครับไม่ใหญ่มากครับ โอ้ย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  แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ อะไรเนี่ย โอ้ยย่อย่อย่อ นี่ครับผม ยอดมาครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ครับมันก็เป็นน่าจะเป็นปลาตัวสุดท้ายของเราแล้วนะครับ ได้เวลาเก็บของกลับบ้านไปพักผ่อนแล้วครับผม ครับการตกปลาของเราวันนี้นะครับก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ได้เวลาเก็บของกลับบ้านไปพักผ่อนแล้วนะครับผม ก่อนที่จะกลับบ้านนะครับก่อนที่จะเก็บของนะครับเดี๋ยวเราไปดูปลารวมกันเลยครับว่าได้ มากน้อยเพียงใดครับผม ไปดูเลยครับผม ครับก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมง 52 นาทีพอดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ปลารวมกันเลยครับผม ว่าจะได้ มากน้อยเพียงใดครับสำหรับการตกปลาของเราวันนี้นะครับ หมายคลอง13นะครับ ลุ้นพร้อมกันเลยครับ โอ้ นี่ครับ เดี๋ยวขวดน้ำมาก่อนนะครับผม ชึบ นี่ครับปลารวมของเราวันนี้ครับ <laughs> ก็ถือว่าพอได้สนุกครับ หลักๆก็จะเป็นสายขาวนะครับ ก็จะมี ปลากระมัง ไซส์ดีมาตัวหนึ่งครับแล้วก็ ปลาตะเพียนไซส์เอฟเลยครับตัวนี้ ก็น่าจะเป็น trophy ของเราครับวันนี้ พอได้สนุกครับ นี่ครับ ปลารวมของเราก็พอได้ทอดครับวันนี้ ครับการตกปลาของเราวันนี้นะครับ ก็ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ได้ทำการ เก็บของเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะเดินทางกลับบ้านไปพักผ่อนแล้วนะครับ สำหรับการตกปลาของเราวันนี้นะก็ถือว่า สนุกเลยครับวันนี้ปลาก็กินเรื่อยๆนะครับ ไม่เงียบนะครับ ก็ทุ่นก็ขยับตลอดนะครับ ปลาเล็กก็มีมากวนบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนน้ำหมักของเราก็ถือว่าโอเคนะครับปลาก็ เข้าดีครับวันนี้ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเอามาเทสอีกครับสำหรับน้ำหมักที่ผมทำไว้นะครับ ก็ผลประกอบการวันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยครับ <laughs> พอได้สนุกครับ พอได้ทอดครับวันนี้ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับ